สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองนะคะ รหัส สคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยคุณครูบุญวรานะคะ โดยวิชานี้นะคะเราจะเรียนกันสามครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันครั้งที่หนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกแล้วนะคะ เรามารู้เรื่องกันก่อนนะคะว่าหลักธรรมสำคัญของศาสนาเป็นยังไงนะคะ หลักธรรมหมายถึง คำสอนของศาสนาในแต่ละศาสนา ซึ่งมีรายละเอียดแตกต่างกันไปนะคะ ตามธรรมชาติของคำสอน บริบทพื้นที่และประชากรนะคะ แม้จะมีความแตกต่างกัน แต่ก็มีสาระสำคัญที่สอดคล้องกัน ประการหนึ่งก็คือ ให้ศาสนิกชนเป็นคนดีมีศีลธรรมและประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ หลักธรรมสำคัญสำคัญของแต่ละศาสนา เช่น เบญจศีล เบญจธรรม และพรหมวิหารสี่ประการ ในพระพุทธศาสนา ความรักและบัญญัติสิบประการในศาสนาคริสต์ ศรัทธาหกประการ และหลักปฏิบัติห้าประการในศาสนาอิสลาม และหลัก อาสม สี่ประการในศาสนาฮินดูค่ะ มาดูการเผยแผ่ศาสนาพุทธนะคะ พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่ประเทศไทยประมาณพ.ศ. สองร้อยสามสิบหก คราวหลังจากการทำสังคายนาพุทธธรรมวินัยในรัชสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินชมพูทวีป ในสมัยนั้นการเผยแผ่พุทธศาสนาในประเทศไทยแบ่งออกตามสมัยได้ดังนี้นะคะ สมัยก่อนสุโขทัย ปรากฏหลักฐานเด่นชัดตั้งแต่สมัยธารวดี ซึ่งสันนิษฐานกันว่าได้แก่ดินแดนอันเป็นที่ตั้งของจังหวัดนครปฐมนะคะในปัจจุบัน ซึ่งบริเวณแถบนี้ได้มีการค้นพบโบราณวัตถุสำคัญคือศิลารูปธรรมจักรกวางหมอบ พระพุทธศาสนาที่เข้ามาเผยแผ่ในยุคนี้เป็นแบบเถรวาทดั้งเดิม ที่เจริญรุ่งเรืองทางภาคกลางและภาคเหนือของประเทศ ส่วนภาคใต้ของประเทศไทย อาณาจักรศรีวิชัยที่มีอำนาจครอบคลุม จนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมกับรับพระพุทธศาสนาแบบมหายานเข้าสู่ดินแดนแถบนี้ ดังหลักฐานโบราณวัตถุที่สำคัญเช่น พระบรมธาตุชัยยารูปหล่อ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นต้น ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ได้รับอิทธิพลความเชื่อทางศาสนาจาก ราชอาณาจักรกัมพูชาที่นับถือพุทธศาสนาแบบมหายานผสมกับศาสนาฮินดู ทำให้ดินแดนแถบนี้ได้คติความเชื่อทางศาสนาดังกล่าว ดังหลักฐานในโบราณวัตถุสำคัญเช่น ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาในสมัยสุโขทัยนะคะ พระพุทธศาสนาในอาณาจักรสุโขทัย เป็นแบบเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์ ตามแบบของพระเถระชาวลังกา ที่มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ที่นครศรีธรรมราช พ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัย ได้อาราธนานิมนต์ให้มาเผยแผ่และประดิษฐานพระพุทธศาสนาในอาณาจักรสุโขทัย สมัยอยุธยา พระพุทธศาสนาในอาณาจักรอยุธยา ได้ผสมผสานความเชื่อเข้ากับแนวคิดของศาสนาฮินดู ซึ่งปรากฏเด่นชัดได้จากพิธีกรรมต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา ได้ปะปนพิธีของฮินดูที่เน้นความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ และ อิทธิปาฏิหาริย์ เช่นแนวคิดแบบสมมุติเทพหรือเทวราช เป็นต้น สมัยรัตนโกสินทร์ พระพุทธศาสนาในสมัยรัตนโกสินทร์ ได้รับการฟื้นฟูปฏิสังขรณ์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าด้านถาวรวัตถุ เช่น การสร้างและการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดต่างๆ เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว วัดสุทัศน์เทวราราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ด้านคำสอน เช่น การสังคายนาพระไตรปิฎก การจัดให้มีการเรียนการสอนและการสอบพระปริยธรรม ด้านการปกครอง ได้ตรากฎหมาย การปกครองคณะสงฆ์ และสถาปนาแห่งสมเด็จพระสังฆราช อันเป็นตำแหน่งประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทย การเผยแผ่ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เผยแผ่เข้าสู่ประเทศไทยตั้งแต่กลางคริสตศตวรรษที่ สิบหก โดย สอนศาสนา หรือพระบาทหลวงที่เดินทางมาจากมะลากาแต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ต่อมาในกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้มีหมอศาสนาเดินทางเข้ามาเผยแผ่ศาสนาอีกครั้ง ซึ่งตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในยุคนี้ถือว่าการเผยแผ่ศาสนาคริสต์สำเร็จเป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะบาทหลวง ซึ่งบาทหลวงหรือหมอสอนศาสนาที่มีความสำคัญในการช่วยเหลือ หรือพัฒนาสังคมด้านต่างๆ จนได้รับยกย่องจากประชาชนและพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นเป็นอย่างมาก สมัยกรุงศรีอยุธยา คณะมิชชันนารีได้ดำเนินการจัดตั้งสถานพยาบาล และโรงเรียนเพื่อฝึกอบรมบุคลากรผู้ที่ทำหน้าที่เป็นบาทหลวง และเพื่อเป็นการบริการประชาชนเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากการเผยแผ่ศาสนา สมัยรัตนโกสินทร์ ปรากฏว่าได้มีคณะบาทหลวงหรือหมอสอนศาสนาเข้ามาเผยแผ่ศาสนามากขึ้น และได้มีการขยายและจัดตั้ง สถาน พยาบาลและโรงเรียนมากขึ้นเช่นกัน ในยุคนี้ชาวคริสต์ส่วนใหญ่เป็นคนที่อพยพมาจากที่อื่น เช่นลาว เขมร เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น และโปรตุเกส โดยได้ตั้งบ้านเรือนอยู่รวมกันเป็นชุมชน เช่น บางรัก สามเสน ตลาดน้อย กุฎีจีน แถวฝั่งธนบุรี ภายใต้การกำกับดูแลของคณะมิช มิช มิชชันนารี ศาสนาคริสต์ที่เข้ามาเผยแผ่ในยุคนี้เป็นนิกายคาทอลิกเป็นส่วนใหญ่ โดยที่ศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกในประเทศไทย ขึ้นตรงต่อศูนย์กลางทางศาสนาที่นครวาติกัน ซึ่งมีฐานะเป็นรัฐอิสระ มีสันตะปาปาเป็นประมุข และมีทูตวาติกันประจำประเทศไทยเป็นผู้ดูแล การเผยแผ่ศาสนาคริสต์ นิกายสำคัญของศาสนาคริสต์ที่เข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทยอีกนิกายหนึ่งก็คือ นิกายโปรเตสแตนต์ ก่อตั้งโดยบาทหลวงชาวเยอรมันชื่อมาร์ติน ทูเลอร์ ที่ได้แยกตัวออกมาจากนิกายแคทอลิกประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด และได้เข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทยในราว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด โดยคณะมิชชันนารีชาวอเมริกัน ต่อมาในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ได้มีคณะบาทหลวงชาวอเมริกัน เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทย ในจำนวนนี้มีครอบครัวของคุณหมอบัตเลและครอบครัวของศาสตราจารย์เจมส์ แคดเวิร์ด ซึ่งเป็นผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษและดาราศาสตร์ให้กับ เจ้าฟ้ามงกุฎขณะที่ผนวกอยู่ ร่วมเดินทางมาด้วย หมอบัตเลถือได้ว่าเป็นหมอสอนศาสนาท่านหนึ่งที่มีคุณาปการต่อประเทศไทยจากผลงานของท่าน นอกจากการเผยแผ่ศาสนาแล้ว ท่านได้ตั้งโอสถศาลาเพื่อรักษาโรคต่างๆให้กับประชาชน และยังเป็นบุคคลแรกที่ได้บุกเบิกงานด้านพิมพ์ ของประเทศไทย โดยการออกหนังสือพิมพ์ชื่อบางกอกรีคอร์เดอร์ ซึ่งถือเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของเมืองไทย และหมอบัตเลทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการ นิกายโปรเตสแตนต์มีนิกายย่อยออกอีกหลายนิกาย ในเวลาต่อมาจึงได้รวมกันตั้งเป็นสภาคริสตจักรในประเทศไทย ในปีคศ หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ต่อมานะคะเป็นการเผยแผ่ศาสนาอิสลามค่ะ ศาสนาอิสลามเข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยเข้ามาทางทิศตะวันตกของประเทศไทย ผ่านบังกลาเทศ เมียนมา และทิศเหนือเข้ามาทางใต้ของจีน และทางทิศใต้ผ่านมาเลเซีย โดยพบเครื่องสังคโลกของสุโขทัยตามเมืองสำคัญต่างๆ ของประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม เช่น ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอิหร่าน ในสมัยอยุธยาปรากฏว่ามีมุสลิมได้เข้ามาค้าขายและตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวเปอร์เซียที่เรียกว่าแขกเทศ ได้เข้ามาค้าขายและตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ตั้งแต่สะพานประตูด้านตะวันตกเรื่อยไปจนถึงวัดมุกหรือบริเวณที่เรียกว่ากุดีทองในปัจจุบัน เนื่องจากชาวมุสลิมมีคุณูปการต่อบ้านเมืองเป็นอย่างมาก ทั้งทางค้าขายและการปกครอง พระเจ้าทรงธรรมได้พระราชทานโปรดเกล้าแต่งตั้งผู้นำมุสลิมเปอร์เซีย เป็นพระยาเชคอมัด ราชเศรษฐี และเป็นจุฬาราชมนตรีคนแรกของประเทศไทย และได้พระราชทานเลื่อนยศให้เป็นว่าที่สมุหนายกอัครมหาเสนาบดีฝ่ายเหนือ จากความดีความชอบที่ท่านได้รวบรวมไพร่พลทางทั้งชาวมุสลิมและชาวไทย เข้ามาปราบปรามชาวญี่ปุ่นที่ก่อการกบฏยึดอำนาจการปกครองของพระองค์ ชาวมุสลิมส่วนใหญ่ในประเทศไทยนับถือศาสนา นิกายอิสลาม นิกายซุนนี โดยแต่ละชุมชนชาวมุสลิมจะมีผู้นำศาสนา มีโรงเรียนสอนศาสนาสำหรับเด็ก มีสถานที่ประกอบพิธีศาสนา เรียกว่าสุเหร่าหรือมัสยิด มีประมุขสูงสุดในการปกครองคือจุฬาราชมนตรี ซึ่งแต่งตั้งโดยรัฐบาล ต่อมานะคะเรามาดูการเผยแผ่ศาสนาฮินดูกันนะคะ ซึ่งเข้ามาในประเทศไทยเมื่อใดไม่ปรากฏเป็นที่ชัดนะคะ แต่สันนิษฐานกันว่าเข้ามาก่อนสมัยสุโขทัย เนื่องจากปรากฏหลักฐานเป็นโบราณสถานและโบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องกับศาสนาฮินดูอยู่เป็นจำนวนมาก และมีทั่วทุกภาคของประเทศ เช่น รูปสลักนารายณ์สี่กร ถือสังฆทานและดอกบัว ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุราวพุทธศตวรรษที่ เก้าถึงสิบ นะคะ โดยขุดพบบริเวณแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ เช่น ปราสาทพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครศรีธรรมราช แถบภาคใต้ เช่น รูปสลักพระนารายณ์ที่ทำด้วยศิลา ที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกเหนือจากโบราณสถานและโบราณวัตถุแล้ว อิทธิพลคำสอนของศาสนาฮินดูยังปรากฏในวรรณคดีไทยสำคัญหลายเรื่องเช่น ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศ คติความเชื่อในประเพณีลอยกระทง เพื่อขอขมาพระแม่คงคา ก็รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูเช่นกัน ในสมัยอยุธยา ศาสนาฮินดูยังมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมประเพณีไทยเป็นอย่างมากเช่น โดยเฉพาะประเพณีที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ เช่น พิธี องค์การแช่งน้ำ พิธีบรมราชภิเษก พิธีจองเปรียง พิธีแรกนาขวัญ พิธีตรียัมปวาย พิธีทำน้ำอภิเษกก่อนขึ้นครองราชสมบัติ ศาสนาฮินดูเจริญรุ่งเรืองมากในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์ทรงศรัทธาเลื่อมใสในศาสนาฮินดูเป็นอย่างมาก โดยสั่งให้สร้างเทวรูปหุ้มด้วยทองคำ ทรงเครื่องลงยาราชาวดี ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พิธีกรรมตามความเชื่อของศาสนาฮินดูยังคงอยู่เช่น พิธีบรมราชาภิเษก พิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ในการประกอบพิธีตามศาสนาฮินดูมีผู้นำพิธีเรียกว่าพราหมณ์ ปัจจุบันคำสอนของศาสนาฮินดูได้ผสมผสานกับคำสอนของพระพุทธศาสนาได้อย่างเหมาะสมและลงตัว ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียบการประกอบพิธี จะมีการนับถือพิธีของศาสนาฮินดูรวมด้วยเสมอ นอกเหนือจากชาวพุทธแล้ว ยังยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้ว บางกลุ่มยังยึดนับถือเทวดาและพระพรหมต่างๆ ตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดูอีกด้วย วันนี้นะคะ เป็นครั้งที่หนึ่ง เราเจอกันแล้ว พวกเราก็อย่าลืมไปทบทวนนะคะ เนื้อหาและทำใบงานกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูต้องขอตัวไปก่อน เจอกัน อี พี หน้านะคะ อีกสอง อี พี นะคะ สวัสดีค่ะ